รถหักแล้ว
มาโอมา
โอ้หักแล้วหักแล้ว
มาโอมาโอมาโอ มาโอ มาโอมาโอ
โอ้โอ้
มาโอ
โอ้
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 โอ้ยเดี๋ยวคนมา
หักเลย รถหักเลย
มามาป้าโอ
ยายโอใครยายโอใคร
มาป้าโอมาป้าโอ ทำไม ป้าโอมาเหงื่อแตกแล้วไปอาบน้ำดีกว่าไป
ทำไมต้องโกย
โอ้
โอย
โอ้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 
เหงื่อแตกแล้วเหงื่อคอเต็มไปหมด
โอ้
เอา
โอ้โอ้
เห็นไหมตาโอแล้วเห็นไหมโอ
โอ้โอ้แล้ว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 
โอ
โอ้
้
โอ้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 
ไม่ยายไม่โอ้
โอ้ยาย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 
โอ
คลานมาอีกทีคลาน
ยายโอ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 
ไปโอ้เร็ว
ก้นปาก
ถ้าไม่เงียบก็ยายไม่โอ
เร็ว
เอาเงียบก่อน
ต้องยิ้มก่อนต้องยิ้มก่อน
เงียบก่อนเงียบก่อน
ดู
รถพังนะลูก
ยิ้มก่อน ยิ้มก่อนแล้วยายจะโอยิ้มก่อนเงียบแล้วก็ยิ้มยิ้มมายิ้มแล้วมาโออยู่ตรงนี้เอายิ้มแล้วมา
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ เงียบก่อนเงียบก่อนอ่ะเงียบแล้ว
วันยายบอกว่าจะโอ้
ก็ยิ้มก่อนแล้วยายจะโอ
วันยายโอ้อยู่ว่า
ก็ยิ้มก่อนแล้วยายจะโอเอามาตรงนี้
เดี๋ยวอ่ะลูกเงียบก่อน
มาตรงนี้มา
เงียบก่อนแล้วอ่ะมาโออ่ะเงียบก่อนแล้วมาโออ่ะลง
มาก่อนแล้วเดี๋ยวยายจะโอเร็ว
เขาไปหายายเขาไปหายายเขาไปหายาย
เอาแล้วก็หุบปาก เอา
คนนะเนี่ย
หุบปาก ยิ้มแล้วยัง
ไม่
เอาเดี๋ยวนะแล้วยายจะโออยู่นี่เงียบก่อนหุบปากก่อนเอายิ้มก่อน อ้าวยิ้ม
เมื่อกี้
เดี๋ยวยังอีกยังอีก
พอหนูร้องไห้มาตาก็ มาโอ้
แล้วทีนี้ต่อไป
แต่ทำไม
ก็ยายจะโออยู่แต่ให้หนูยิ้มก่อนไงเอายิ้มยิ้มก่อนเอายิ้มเลย
เมื่อกี้หนูร้องไห้มาตาก็โอ้
เอาแต่ว่าหนูต้องยิ้มยายจะโอได้เอายิ้มหวานหวานก่อนเร็วหุบปากกลืน กลืน
นอนในรถดีกว่า
แล้วก็
แต่เมื่อกี้
แต่ทำไมไม่โอ้หนูร้อง
เอาเร็ว
อ่ะโอก่อนโอก่อนป้าหยุดพูดเลย
ก่อนโอ้ก่อนนี่โอ้ก่อน
โอ้
เออ
เอา
ยิ้มได้ยังยิ้มได้ยังยิ้มเห็นไหมเอาหอมยายด้วย
อืม
แล้วทำไมไม่ให้ป้าโอมั่งอ่ะ ป้าโอด้วย
หอมตายังหอมตายังเมื่อกี้ตาโอแล้วไม่หอมตาเสีย
เห็นไหม
หอมตาหอมตาด้วย
เห็นไหมพอยิ้มแล้วน่ารักจะตาย
นี่วันนี้ปูลมจะไปนะยาย
ไป อาบน้ำก่อนไหมอ่ะ
ไม่มีบทโหดนะ
ไปอาบน้ำก่อน
อาบน้ำไปเปียกหมดแล้วเสื้อ
นี่ปูลมจะไปนะยายไม่มีบทโหด
อาบน้ำแล้วก็ทาแป้ง
ไม่ปกติบทโหดนะจะอยู่ที่คนนี้
แต่มันเหงื่อออกแล้วนี่มันเปียกแล้วนี่
บทโหดอยู่ที่แม่นะ
ล้างตัว
ไปเที่ยวแล้ว
แค่ล้างตัว
ไปล้างตัวล้างตัวเฉยๆ
แค่ล้างตัว
หนูไม่ ไม่อยากล้างตัว
ป้าก็จะล้างเหมือนกัน
หนูจะไป
ป้าก็จะล้างเหมือนกัน
ก่อนไปก่อนจะไปเที่ยวเลย
นี่ป้าก็เหงื่อแตก
ไป
เชือกไปไหนมา
เที่ยวเลยอย่าไปเที่ยวเลยนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไปเล
แล้วจะไปที่หกไม่ใช่เห
ย
เออไม่เอาลูกเงียบเงียบเงียบโอก่อนเงียบก่อนไม่เอาไม่
รอเอาเงียบก่อนเงียบก่อน มาพูดกัน
ไปลูกไป
เอา
เสื้อเปียกนี่
ไป
เดี๋ยวจะไปที่หกใช่ไหม
เสื้อเปียก เปียกไม่เปียกเลย
เออ
หนูจะไปเที่ยว
นี่หนู
เอานั่นป้าก็อาบน้ำ
เลย
นี่ป้าก็เหงื่อออก
นะป้า เอาลูกก็ไปอาบน้ำ
หนูอาบน้ำแล้วนะเมื่อกี้หนูอาบน้ำ
อาบอีกอาบใหม่อาบใหม่มันเปียกมันเปียก
พูดดีๆไม่ต้องชัก
ไม่อยากอาบใหม่
เอาไม่เอาไปก็ไม่เอาไปเอา
เอาพูดดีๆพูดดีๆเอากลืนน้ำลายเข้าไปก่อน
ไม่เอาหนู
เอ
ก็ร้องสิว่า
ก็
า
อะไรนะอะไรนะ
ทำไมไม่เอาหนูอ่ะแม่ไม่ทำก่อน
พูดไม่ได้ยินไม่
ทำไม
แม่ฟังไม่รู้เรื่อง
แม่ไม่เอาหนู
อึบก่อนอึบก่อน
แม่ชอบ
ก็ยิ้มก่อนแล้วยิ้มก่อน
หนูดิ
อะไรนะอะไรนะ
ยิ้มก่อนแล้วยิ้มแล้วก็เข้าไปหอม
บอกว่า
กุบแม่ไปเลย
ทำไมแม่ชอบเวลาหนูร้องไห้
เวลาหนูร้องไห้ทำไม
เอาไม่นางตึงเปี้ย
หนูจะ ให้แม่โอ้
อ่า
หนู
ดีดีดีนะที่ไม่บ่นว่าทำไมเวลาหนูร้องไห้แม่ต้องถ่ายวิดีโอด้วย
มา ทำไมไม่เอาหนู
<laughs>
ทำไมแม่ต้องใส่วิดีโอ
ก็แม่จะให้ลูกดูไงว่าเวลาลูกร้องนั้นสวยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ลูกจะได้ดูไว้ว่าเอ๊ะเก่งหรือเปล่าคนที่ร้องอย่างนี้
ที่ร้องแล้วชักนี่
หนู
เออ
ให้โอ้แม่ทำไมแม่ไม่โอ้
ก็ลูกยิ้มก่อนเลย
ก็ลูกยิ้มก่อนแล้วก็ลูกเงียบก่อนแล้วก็
แม่เมื่อกี้ให้เรื่องหนูไม่
เอายิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อนเห็นไหมเห็นไหมพอลูกยิ้มแล้วตานี่หวาน
ลูกมีเหตุผลเสมอ อ่ะ เอ อ
สวยอ่ะ
กินผักเข้าไปใช่ไหมกินผัก
ให้แม่โอ้หนูก่อนนี่
มาป้าโอมา
ให้พ่อ ให้แม่ ให้แม่
ป้าโอไปเลยเดี๋ยวตามแม่เดี๋ยวตามแม่เดี๋ยวตามแม่สลับกันสลับกัน
ให้แม่โอ้ก่อนให้แม่โอ้ก่อนให้แม่โอ้ก่อน
โอ้ เดี๋ยวตามแม่แล้วสลับกันลูกสลับกันโอ
ไม่เอาให้แม่โอ้ก่อน
้
เอออ่ะโอ
ตามแม่
เดี๋ยวพอมีขี้มูกออกมาแล้วไม่สวยน่ะ
้ อ่ะเห็นไหม ไหนดูซิสวยหรือยังลูกสวยหรือยัง
ตามแม่โอแล้วตามแม่
ตาร้อนตาจะไปอาบน้ำ
หาเอาโอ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 ไหนเล่าแม่ซิทำไม
ตาชัก
แก้มแดงสวยอ่ะ
ไหนไหนอ่ะ
ไหนไหนเล่าให้
โอ้ย
อ่ะ
ฟัง
หวาน